มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาจอมเทียนอีกแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์เนาะ นักท่องเที่ยวเยอะขนาดเลยนะครับ ยาวไปถึงสุดหาดเลยนะครับ วันนี้เมื่อกี้บ่าวแจ๊คขับรถไปเนาะ ก็ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับทัวร์ดักๆทัวร์ดักๆมาแซวนะครับ ทัวร์ดักๆมาแซว
ครับ สวัสดีครับบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน Thailand ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวยามค่ำคืนของเมืองพัทยานะครับบ่าวแจ็คจะขับรถไปที่หาดนาจอมเทียนนะครับท่านผู้ชมเราไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยกันเนาะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คจะขับรถไปสุดชายหาดจอมเทียนเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งบ่าวแจ็คได้นัดเพื่อนด้วยครับไปนัดเจอกัน meeting กันมาคุยปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะครับที่หาดนาจอมเทียนนะครับ เมืองพัทยากลับมาคึกคื้นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะมาพักมาแอ่วมาจองโรงแรมมาเดินเพ่นพ่านอยู่แถวเนี้ยครับท่านผู้ชม ก็โอเคเลยนะครับก็กลับมาคึกคื้นกันแล้วนะครับ มีสีสันขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ยังไงยังไงแล้วนะครับออกมาจากนอกบ้านนอกกอดูแลตัวเองเรื่องความสะอาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะป้องกันแล้วก็ระมัดระวังไว้ก็ดีอะครับท่านผู้ชม ครับและก็ช่วงนี้บ่าวแจ๊คก็ขับรถมาถึงที่ ใกล้จะถึงปากทาง ถนนเทพประสิทธิ์แล้วนะครับตรงนี้บ่าวแจ๊คก็อยู่ตรงสุขุมวิทนะครับถนนสายหลักอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับเห็นก็รถนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้วันเสาร์เนาะแล้วก็ตรงถนนเทพประสิทธิ์มันจะมีไอ้คอนโด ที่มีตลาดนัดตอนกลางคืนเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ฝั่งซ้ายอะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ๊คก็ขับรถผ่านตลาดนัดเนี่ยครับ ครับและก็ตรงนี้ก็คือถนนเส้นถนนเทพประสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่หาดนาจอมเทียนได้นะครับ หรือว่าจะไปทางพัทยาใต้ก็ได้นะครับ มันจะมีสามแยกข้างหน้าโน้นนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ฝั่งซ้ายเนี่ยครับอาจจะเป็นตลาดนัดนะ เป็นตลาดนัดใหญ่ๆ บ่าวแจ็คมาบ่อยๆช่วงงูนน่ะ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้แวะเที่ยวนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คเคยมาเที่ยวเคยมาเดินบ่อยแล้วนะครับ บนเส้นทางถนนเทพประสิทธิ์ยามค่ำคืนนะครับ จะวุ่นวายรถจะเยอะแยะประมาณนี้คือวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับรถจะเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีตลาดนัดตรงเนี้ยเนาะ ครับแล้วก็ตรงสามแยกตรงนี้นะครับ ไปฝั่งขวาก็คือไปพัทยาใต้นะครับ ไปฝั่งซ้ายตรงนี้ก็คือไปหาดนาจอมเทียนนะครับท่านผู้ชม ตามบ่าวแจ็คมาดูบรรยากาศด้วยกันเนอะครับ ครับถนนเส้นนี้ก็คือถนนเส้นสาย2นะครับสาย2ของจอมเทียนนะครับเราสามารถขับรถตรงไปได้เลยนะครับครับ ใช้เส้นสาย2เพราะว่ามันมีซอยแต่ละซอยเยอะแยะไปหมดนะครับเพื่อที่จะลงชายหาดนะครับ เราจะเลี้ยวตรงไหนก็ได้นะครับฝั่งขวานะครับที่เป็นซอยอะครับที่จะลงชายหาดจอมเทียนนะครับแต่บ่าวแจ็คก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ครับเบาแจ็คก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นซอยเล็กๆนะครับแต่มันก็เป็นถนนทางผ่านนะครับเพื่อที่จะไปลงจอมเทียนเลยนะครับเข้าไปนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม มันเป็นบาร์เบียร์ด้วยครับฝั่งเนี่ยครับ สำหรับท่านผู้ชมดูเนาะก็ดูบรรยากาศไปก็แล้วกันเนาะครับถ้าบอกฟังเบาแจ๊กพูดถึงว่าจุดตรงโน้นชื่ออะไรจุดตรงนี้ชื่ออะไร ท่านผู้ชมก็คงจะไม่รู้เนาะเพราะว่าท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นคนที่นี่อะเนาะ ก็ดูบรรยากาศไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับบาร์เบียร์ก็ทยอยเปิดกันแล้วนะครับก็เริ่มจะมาคึกคืนก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งดื่มเนาะมานั่งกินบรรยากาศตามประสาของคนชอบดื่มเนาะ โอเคครับตามบ่าวแจ็คมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าบ่าวแจ็คมีนัดเนาะ เนี่ยครับคือข้างหน้านี่ก็คือหาดนาจอมเทียนนะทั้งขวาทั้งซ้ายเนี่ยครับ สามารถขับไปมาไปมาขับรถเล่นนะ ได้สบายนะครับมันเป็น two way นะครับ เวลายามค่ำคืนตอนกลางคืนนะครับนักท่องเที่ยวเปิ้นก็ส่วนมากเปิ้นก็จะเอาเสื่อเนาะมานั่งตรงชายหาดกันนะครับมากินข้าวมาปิกนิกกันมานั่งคุยพูดคุยเล่นกันฝั่งขวานะครับท่านผู้ชมก็จะยาวไปถึง สุดทางเลยนะครับ บรรยากาศอย่างงี้นะถ้าเป็นตอนนั้นนะเป็นช่วงที่ว่ายุคโควิดแรงๆเนาะสองเส้นทางตรงนี้นะจะไม่มีรถมาจอดเลยนะสักคันเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยเริ่มมีรถมาจอดกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับตรงบริเวณฝั่งขวานี่แหละครับที่บ่าวแจ็คนัดเจอกันนะครับแต่ตอนเนี้ยหาที่จอดรถไม่ได้นะครับ <laughs> ฝั่งขวาเพื่อนๆก็จอดรถกันคอยอยู่ตรงเนี้ยครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย <laughs> อยู่ฝั่งขวาโอเคเดี๋ยวบ่าวแจ็คพาท่านผู้ชมขับรถตะเวนตะลอนไปก่อนเนาะ ขับรถไปทั่ว สุด หาดก่อน ตามบ่าวแจ็คมาก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็ขับรถมาจอดที่ นัดกับเพื่อนอยู่อะครับ วันนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแต่ท่านผู้ชมยังไม่เห็นนักท่องเที่ยว เนาะส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาก็ไปนั่งกันตรงชายหาดอะครับ ในระหว่างบ่าวแจ็คขับรถนะครับ บ่าวแจ็คจะพยายามจะบัดตัดคลิปนะครับเพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดู บรรยากาศตลอดแนวทาง จอมเทียนเลยเนาะครับ ถนนเลียบหาดนาจอมเทียนนี่นะครับท่านผู้ชมยาวนะครับยาวแล้วก็ มันแบบมีร้านค้ามีบาร์เบียร์ตลอดแนวเลยนะครับแล้วมีร้านอาหารพวกอาหารทะเลใครอยากจะกินทะเลหรือว่าจะมานั่งดื่ม จิบเบาๆอะไรเงี้ยฟินๆอะไรอยู่ตรงนี้มันก็มีให้เราเลือกนะครับท่านผู้ชม ครับและตอนนี้บ่าวแจ๊คก็ขับรถย้อนขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อตะกี้บ่าวแจ๊คขับรถไปสุดซอยแล้วนะสุดทางแล้วนะครับก็เลยขับรถกลับมาเพื่อที่จะไปหาเพื่อนบ่าวแจ๊คนะครับเพราะว่า เราจะไปคุยกันนะครับ <laughs> ไปพูดปะสังสรรค์กันนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะบ่าวแจ๊คก็อยู่พัทยานี่ก็มี กลุ่มนิดๆหน่อยๆนะมันมาคุยเล่นกันนะครับเวลาว่างๆนะครับหลังจากออกทริปอะครับท่านผู้ชม
โอ้เปล่า
จะไปคว้าปลาถูกยากอะไรแก ตอนที่แล้วแกออกมาตอนที่ไปสะพานใหม่ห่างจากบ้านไม่กี่โลแกยังได้ขอเมียออกมา เมียนั่นแหละ ผู้บังคับบัญชา
ในห้อง หัวนี่อยู่บ้าน เอ้ย
คนเยอะ
วันนี้ป๋าแปลกปกติแกจะมาจอดก่อนพวกนะ
แกบอกติดหนังวันนี้ดูหนังอยู่
ติดหนังอะไรเขาไป
หนังญี่ปุ่นเหรอหนังญี่ปุ่นว่า
ไม่รู้ <laughs> กำลังมันเลยแกบอก
นี่ดิ แล้วสรุปยังไงเล่นตัวไปเล่นตัวมาลูกพี่กูสงสัยต้องเก็บไว้อีกปีเลยเนี่ย แต่ก็ดีนะเอาไปขายคนที่เขาจะขี่จริงเดี๋ยว
ใช่ พวกรายได้ไม่น่าขาย
เฮ้ยลูกพี่เขาประคบประหงมอย่างดีนะR15น่ะ นิดเดียวเลยนั่งเช็ดสูงเงาเว้ย
แต่ราคาเขาแค่3,000ถ้าเขาโอเคนะเขาโอเคเลยอ่ะเพราะว่าเราลดให้ไง
พี่ของผม24,000ผมยังได้50,000เลย รถพี่แค่3,000พี่จะไปขาย60,000มันไม่ได้
ใช่ ใช่
รถผมไป24,000แล้วที่ขายไปไม่ได้ล้างด้วยแม่งเมาเลย
เรา
สภาพล้มแปะล้มนี่หมด
ก็เลยบอกว่ามา
สายไฟโดนยำเละในเครื่องอ่ะ
ขับมาดูก่อนมาดูก่อนมาดูตัวรถก่อนเนาะ
ติดสปอร์ตไลท์อ่ะ
อย่าเพิ่งตกลงราคากันตอนนี้ก็ได้
นี่ไงนี่ไง
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ามีอะไรอย่างคอยติดตามช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตลอด นะครับ